สวัสดีค่ะพบกับครูปออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูปอจะมาในสอนในหัวข้อสื่อส่งเสริมพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ โดยกิจกรรมวันนี้ก็คือเดเดินข้ามรั้วนะคะ ตามแบบที่กำหนดแบบก้าวชิดก้าวค่ะค่ะ ในการทำกิจกรรมวันนี้นะคะครูปอก็จะมาบอกอาอุปกรณ์ในการเดินข้ามรั้วนะคะ อุปกรณ์ของเรานั่นก็คือรั้วนะคะ มีจำนวนห้า ห้าอันนะคะ วันนี้ในการข้ามรั้วค่ะส่วนวันนี้นะคะครูปอก็มีผู้ช่วยนะคะ นั่นก็คือครูสาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ที่สำคัญนะคะก็มีน้องข้าวปั้นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ข้อจำกัดของน้องข้าวปั้นนะคะ น้องข้าวปั้นนะคะ จะมีปัญหาในเรื่องการเดินทรงตัวนะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะจะมีวัตถุประสงค์ก็คือน้องข้าวปั้นนะคะ สามารถเดินเอ่อเดินข้ามรั้วแบบก้าวชิดก้าวได้ด้วยตนเองอย่างน้อยสามในห้าครั้งค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปทำกิจกรรม เดี๋ยวครูปอจะพาน้องข้าวปั้นนะคะ ไปทำกิจกรรมกายบริหารก่อนเข้าเรียนเนาะโอเคครับอ่าน้องข้าวปั้นน้องข้าวปั้นเคยออกกำลังกายไหมครับ
เคครับ
เคยออกออกกำลังกายท่าไหนบ้างอืมหมุนอะไรพวกอันนี้อะไร
หัวลาย
หัวไหล่ใช่ไหมครับอ่าโอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวครูปอจะพาน้องข้าวปั้นมาออกกำลังกายเนาะโอโอเคอ่ะท่าแรกท่าแรกเอามือจับที่เอว
ครับ
มือจับที่เอว หมุนเอวไปด้านขวาครับอ่านับพร้อมกันห้าทีครับห้าครั้งหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สา ม
สี
สี่
่
ห้าเก่งมากข้าวปั้นเก่งมากอ่าท่าต่อไปเอามือจับที่หัวเข่าครับ
ห้า
มือจับที่หัวเข่า หมุนเข่าไปด้านขวานะคะอ่ะหมุนเข่าไปด้านขวา นับห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคข้าวปั้นเก่งมาก งั้นน้องข้าวปั้นลองทำท่าเมื่อสักครู่นี้ด้วยตนเองได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าโอเคงั้นลองทำทำท่าให้ครูปอดูหน่อยครับโอเคอ่ะหนึ่งสอง
สาม
สา ม
สี
สี่
่
ห้าโอเคเข่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเก่งมากข้าวปั้นเก่งมากครับมาดูขั้นสอนในการข้ามรั้ววันนี้นะคะ
หนึ่ง
เราจะมีรั้วทั้งหมดห้ารั้วนะคะเนี่ยจะมีทั้งหมดห้ารั้วให้น้องข้าวปั้นดูนะคะ ให้น้องข้าวปั้นยืนตัวตรงแบบนี้นะยืนตัวตรงยืนตัวตรงตามองไปข้างหน้าลูกตามองไปข้างหน้าจากนั้นให้น้องข้าวปั้นนะก้าวขาที่ตนเองถนัดก้าวไปข้างหน้าและยืนตัวตรงชิดแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวครูปอสาธิตให้น้องข้าวปั้นดูรอบแรกก่อนนะคะโอเคไหมคะ
เคครับ
โอเคอ่ะยืนตัวตรงตามองไปข้างหน้าจากนั้นยกเท้าที่เราถนัดขึ้นให้เหนือ อ่ารั้วนะคะก้าวไปข้างหน้า จากนั้นให้ให้เอาขาหลังก้าวตามมาแล้วยืนชิดแบบนี้ ก้าว ชิด ก้าว ชิด แบบนี้นะลูกนะก้าวชิด จนมาถึงรั้วสุดท้ายขั้นสุดท้ายของเรานะคะหันหลังกลับแบบนี้นะแล้วก็ใช้ขาเดิมที่เราถนัดนะคะก้าวแบบนี้ชิดโดยห้ามให้รั้วล้มนะลูกนะห้ามรั้วล้ม แบบนี้ อืมแบบนี้ถือว่าเสร็จแล้วหนึ่งครั้งโอเคไหมพอจะทำได้ไหมครับ
เค ทำได้
อ่าทำได้งั้นน้องข้าวปั้นลองทำดูไหม อ่ะลองทำนะ อ่าต่อไปเดี๋ยวครูปออ่ากับน้องข้าวปั้นจะทำไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ
ครับ
โอเคพร้อมไหมครับ
ครับ
อ่าอ่าขั้นตอนแรกยืนตัวตรงยืนตรงยังอ่ายืนตัวตรงตามองไปข้างหน้าตามองไปข้างหน้านะคะจากนั้นใช้เท้าที่เราถนัดน้องข้าวปั้นถนัดเท้าไหนครับ ถนัดเท้าไหนเท้าไหนครับอันนี้เท้าอะไร
ขวา
เท้าขวาโอเค ตามองตรง มองไปข้างหน้าใช้เท้าที่เราถนัดยกเท้าขึ้นให้เหนือระดับ รั้วของเราจากนั้นก้าวไปข้างหน้าข้ามไปข้างหน้าเลยลูกข้ามนะค่อยๆข้าม อ่าโอเค ค่อยๆข้ามอ่า เก่งมาก ก้าวก้าวยกขาขึ้นเยี่ยม ยกขาขึ้น ขาหลังตามเยี่ยมหันหลังกลับครับหันหลังตาม ยกขาที่เราถนัดขึ้น เก้า เก้าชิด เก้า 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 ชิดเก่งมากอ่าต่อไป น้องข้าวปั้นทำได้หรือยัง คะ ทำเองได้หรือยังคะ ลองทำเองไหมคะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวครูปอจะให้น้องข้าวปั้นลองทำด้วยตนเองนะครับ ลองเดินสักสองรอบให้ครูปอดูหน่อยนะครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ ยืนตัวตรง ตามองข้างหน้า ก้าวขา ชิด ก้าว ชิด ห้ามทำรั้วล้มนะครับ เดินไปข้างหน้า เก่งมาก หันหลังกลับครับ ขาหลังตาม เก่งมาก อ่า อ่า อีกสักรอบสิครับ อีกสักรอบนึง ยืนตัวตรง ตามองไปข้างหน้า อ่า ไป ค่อยๆก้าวครับลูก อ่า หันหลังกลับมาครับ อืม ยกขึ้น สุดท้ายแล้ว เก่งมากเลย เก่งมากเลยครับ โอเค ถือว่าทำได้เยี่ยมเลย ปรบมือตัวเองหน่อย โอเค อ่า จบไปแล้วเมื่อกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะคะ น้องข้าวปั้นเมื่อสักครู่น้องข้าวปั้นทำกิจกรรมอะไรไปคะ
เดินข้ามรั้ว
เดินข้ามรั้ว น้องข้าวปั้นจำขั้นตอนเดินข้ามเดินข้ามรั้วได้ไหมลูก
จำได้
จำได้ มีอะไรบ้างคะ
ก้าวขวา
ก้าวขา ขาในเอ่ย
ขวาขวา
ขาขวา ขาที่เราถนัดใช่ไหม
ใช่
แล้วอะไรอีกคะ
ก้าวขวาหลัง
ก้าวขาหลัง โอเค เก่งมาก โดยห้ามให้ขาเรานะคะ ล้ม ให้ห้ามให้ขาเราทำรั้วล้มใช่ไหมลูก
ใช่
อืม น้องข้าวปั้นทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้เก่งมากเลย ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ ก็ จะใช้เทคนิคในการ จะมีผู้ช่วยนะคะ คอยกระตุ้นเตือนนะคะ เพราะว่าน้องยังมีการทรงตัวที่ยังไม่ดี แล้วก็จะมีเทคนิคในการ เลียนแบบนะคะ เป็นตัวแบบให้น้องแล้วให้น้องทำตามแบบเราค่ะ ค่ะ กิจกรรมนี้จะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของขานะคะ ในการทรงตัว ก็อาจจะทำให้น้องนะคะ ทรงตัวได้ดีขึ้นหากผู้ปกครองทางบ้านนะคะ สนใจหรือว่าอยากเอากิจกรรมนี้ไปให้บุตรบุตรหลานของท่านได้ทำก็สามารถทำได้ค่ะสำหรับวันนี้ครูปอ ครูสาวและน้องข้าวปั้น ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ